แล้ววันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งแอป หรือว่าเป็นเกมมาได้พูดง่ายๆนะครับในสมาร์ทโฟนที่จะมาแนะนำเพื่อนๆครับเป็นเกมที่ฝึกสมองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับหน้าปกยังเป็นรูป einstine เลยครับชื่อเกมยังแบบ Erudite ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าชื่อเกมยังอ่านยากเลยแล้วข้างในจะเป็นยังไงล่ะครับ
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับทุกวันนี้ครับทุกคนมีสมาร์ทโฟนอยู่กับสมาร์ทโฟนแทบจะครึ่งวันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วผมก็ไปเจอแอปหนึ่งมาเป็นแอปเหมือนเป็นเกมด้วยแล้วก็เป็นพวกที่ฝึกสมองด้วยความรู้ด้วยผมลองเล่นแล้วแบบเฮ้ยดีมากๆอยากจะมาบอกต่อเพื่อนทุกคนครับอย่ารอช้าเลยนะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับนี่เป็นรูป einstine จริงนะครับผมไม่แน่ใจมันอ่านชื่ออะไรครับ Erudite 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 ประมาณนั้นนะครับไม่รู้ครับเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ นี่ครับเห็นไหมเข้ามาเป็นรูปแบบอะตอมไหมวิ่งวิ่งวิ่งประมาณนั้นนะครับบอกนะครับว่ามันต้องใช้ความรู้ นิดนึงอาจจะเป็นทางด้านแบบวิชาการเลยด้วยซ้ำเลยนะครับผมเริ่มจากอันแรกสุดเลยกันนะครับที่เป็นนี่ครับอันแรกคือเขาบอกว่าให้จับคู่เลขโรมันกับเลขอาราบิกครับอันนี้ผมเล่นแล้วออกก็พอได้อยู่เหมือนอย่างเงี้ย x กับ 10มามันจะหมุนได้วงกลมในวงกลมนอกเห็นไหมครับ แล้วก็ได้เลยครับอัน v เท่ากับ5กด answer ข้างล่างปึ้งมันก็จะตอบมาแบบนี้นะครับไล่ตอบไปเรื่อยๆ1นี่คือ1ใช่ไหมประมาณนั้นแล้วก็ไล่ตอบไล่ตอบไล่ตอบไปจนหมดทุกอันนะครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมเล่นผ่านแล้วแหละปึ๊บไม่มีอะไรนะครับเราไปดูต่อไปเลยดีกว่านะนี่ดูนะครับว่ามันมีกี่ด่านนี่1 2ดูไล่ไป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  โอ้ my god คิดดูดิครับด่านเยอะขนาดนี้ครับเล่นหู เล่นหมดนี่กลายเป็นแบบสมองระเบิดเป็น einstine เลยเหมือนในรูปข้างหน้าเขาเลยนะครับโอ้โห อ่ะไปลองดูครับยึบ อันที่สองครับ โอ้โห เรียกว่าอะไรนะ How many angle มีกี่มุมอ่ะไอ้พวกเนี้ยมีกี่มุมคือเราเหมือนต้องรู้ชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะครับอย่างเช่นอัน circle เนี่ยรู้วงกลมไม่มีมุมเลยนะครับศูนย์แน่นอน1ใช่ครับ triangle คือสามเหลี่ยมมาแล้วก็รู้ว่ามี3มุมใช่ไหม เนี่ยตรงนี้แหละผมไม่รู้เนี่ย pentagon octagon อะไรพวกนี้เนี่ย oval oval มันเป็น วงรีนี่ต้องศูนย์ square สี่เหลี่ยมเอาพวกที่รู้ก่อนแล้วกันนะครับเอาละครับมา hexagon 5หรือ6เหลี่ยมเนี่ยทีนี้5ป่ะเฮ้ยผิด <laughs> งั้น6เหลี่ยมอ่ะ hexagon 6เหลี่ยมทางนั้นเพนตากอนต้อง5เหลี่ยมใช่ไหม octagon โอ้ตายตายตายทำไมผมไม่รู้เลยเนี่ยใช่ครับ octagon 8เหลี่ยม ถูก อะไรอ่ะ parallelogram ไม่รู้อ่ะ4ไปก่อนแล้วกันเพราะหมดเหลืออันเดียว <laughs> rhombus 4เห็นไหมครับคือเอ้ยมันบางทีมันต้องมีความรู้ด้วยแล้วก็ทางด้านภาษานิดนึงครับมันเป็นภาษาอังกฤษเกมนี้นะครับโอ้ตาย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 อย่างนี้ดีครับมีตัวช่วยได้อยู่นิดนึงโอเคHow many does the symbol mean ครับสัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรเอานะเอาที่รู้ก่อนเลยเนี่ยยิ้มหน้ายิ้มอ่ะหน้ายิ้มอันนี้ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์อันนี้ยูโรอ่ะติดกันเลย อันนี้นี่คืออะไร register trademark ถูกต้อง อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ copyright copyright ดูนี่ นี่ sharp ดนตรีได้ครับต่อไป section นี่มั้งอ้าวถูกเฉยมั่วเนี่ย นะประมาณนั้นผมบอกแล้วครับว่าแทบทุกการนะมันจะเป็นเหมือนความรู้รอบตัวด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดอันไหนที่เราไม่รู้เลยนะเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้ the musical question you can skip if you do not have ability to go อ๋ออันนี้มันเป็นแบบเป็นดนตรีต้องฟังเสียงอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมลองดูหน่อยนะ
My only friend through tears in the another one gone and another one gone, another one bites the dust.
โอ้โห อันนี้เราข้ามได้ข้ามไปก่อนนะครับคือคล้ายๆว่าให้ฟังเพลงครับเพลงนี้คือเพลงอะไรแล้วเราก็ต้องตอบให้ได้ครับโอ้ไปยังเรื่องเพลงเลยครับอันนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้เฉพาะวิชาการละมันความรู้รอบตัวแล้วทั้งนั้นนะครับเรื่องเพลงด้วยโอ้โหผมยังไม่ค่อยรู้จักเพลงสากลเท่าไหร่ข้ามไปก่อนแล้วกันค่อยกลับมาเล่นไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็พูดเรื่องกีฬาอุ้ยอันนี้ไม่น่าจะยากครับลูกอะไรลูกเทนนิสอยู่นี่ลูกรักบี้รักบี้รักบี้อยู่นี่เบสบอลเอาบาสเกตบอลก่อนแล้วกันอยู่ข้างๆบาสเกตบอลเฮ้ยนี่ลูกอะไรเนี่ยฟ้าฟ้า เฮ้ยนี่ไม่รู้เลยจริงๆครับอันนี้เบสบอลโอ้โห เหมือนเป็นการเปิดโลกเหมือนกันนะเหมือนเนี่ยบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็สามารถที่จะ มาดูตรงนี้ได้นะครับ water polo lacrosse เนี่ย water polo นี่อ๋อนั่น water polo เนี่ยเลยอันนี้อะไรเนี่ยอะไร lacrosse อ้าวผิดเหรอ water polo นี่เหรออ้าว นี่คือกีฬาอะไรครับ lacrosse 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 นะ บอกแล้วครับมันเป็นการเปิดโลกลองดูสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โห Is the animal shown in the picture venomous อ๋อตัวไหนมีพิษบ้างผมจะรู้ได้ไงเนี่ยเอางูก่อนแล้วกันแน่นอนงู yes ไปก่อนเลย นี่ปลาปักเป้ามี yes ไปก่อนเลยโหนี่พวกกบกบนี่น่าจะมีสีสวย แมงมุมก็น่าจะมีนะ ทีนี้ปลาหมึกนั้นกับแมงมุมแมงมุมนี่แล้วกัน เอ้ยผิดเลยครับปลาหมึกนี่ไม่มีครับไม่รู้เมื่อเรารู้ว่าไม่มีเอาไปก่อนเลยโนไปก่อนเต่าทองก็ไม่น่าจะมีโนไปก่อนเฮ้ยจริงเหรอ อ๋อนี่ตัวนี้มีพิษเหรอโอ้ เฮ้ยเหลือโอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้นครับผม ผิดได้อีกครั้งเดียวเท่านั้น ผีเสื้อนี้ไม่น่าจะมีนะ เอาปลาหมึกนี่มีพิษด้วยเหรอครับเพราะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราก็จะรู้อะไรที่มันไม่รู้แบบนี้ครับอุ้ยเกือบไม่ผ่านนะผมเมื่อกี้ ก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ไปเล่นกันได้นะครับที่ตัวนี้เลยครับ Erudite นะครับผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวตอนที่โหลดมามันชื่อนี้ไหมนะเพราะว่าผมไป เล่นอย่างอื่นแล้วก็ไปเจอมาแล้วก็เลยโหลดต่อมา DITE Erudite ตัวนี้นะครับจะเป็นรูป einstine กำลังแลบลิ้นแบบภาพมีมแบบตัวดังเลยแบบ แบบนี้นะครับเป็นไงครับเวลาผมแลบลิ้นอย่างเงี้ยพอจะเหมือน einstine ไหมครับ เหมือนไหม ตลกเหมือนกันแต่ว่าสมองคนละเรื่องกัน <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับไปหาโหลดเล่นกันได้นะครับนี่เฮ้ยแต่พอพิมพ์ไปมันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูชื่อเอาชื่อเนี่ย Trivia for Brain Logic Puzzle หรือว่าพิมพ์ดูได้มีที่ผมบอกก็ได้นะครับแล้วแต่นะโอ้โห อยากปวดหมองอ่ะเท่านี้แหละครับสนุกนะส่วนตัวผมชอบผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่าเกมทั่วๆไปที่เราเล่นบางทีถ้าเราเล่นพวก FPS อะพวกบนยิงพวกอะไรพวกเนี้ยได้ความสนุกได้ความสามัคคีได้การเล่นกับเพื่อนเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะแบบยังเหมือนในเกมอย่างเงี้ยมันจะได้พัฒนาเรื่องสมองเรื่องความคิดเรื่องความรู้รอบตัวเยอะมากๆเลยนะครับยังไงก็เล่นหลากหลายผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอนุทำเล่นเลยต้องเล่นแต่อันนี้ไม่ใช่ครับเราเล่นหลากหลายเล่นเกมเอาสนุกมั่งเอาความรู้มั่งเอาบันเทิงเอาสังคมอะไรเงี้ยมันมีโอกาสได้หลายอย่างนะครับมันไม่ยากหรอกเพราะทุกอย่างมันอยู่ในสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวอยู่แล้วเราแค่มีแอปติดไว้แค่นั้นเองนะครับวันนี้ผมไปเจอตัวนี้มาแล้วรู้สึกน่าสนใจและอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้โหลดไปเล่นกันนะครับเพราะว่ามันจะดีมากๆเลยมันขนาดผมหลายอย่างที่ผมยังไม่รู้เลยแบบต้องมั่วๆพอมั่วเสร็จแล้วก็จะรู้ไงว่าอ๋อ ไอ้เจ้านี้มันคืออันนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับดีมากเกมนี้เอาไปเล่นกันซะนะครับโอเคครับเนี่ยครับก็คือแอปเฟี้ยวๆเจ๋งๆที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับยังไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับไปเล่นกันให้เยอะนะครับจะได้ฉลาดแบบ einstine อย่างนี้กันหมดทุกคนเลย